ขึ้นมาอยู่บนดอยได้หลายวันแล้วนะครับ หนวดเขาก็เริ่มจะยาวรุงรัง ไม่ได้โกนนะครับ หลายวันแล้ว อากาศก็ยังคงหนาวนะฮะ เช้านี้ประมาณ 16-17 องศานะครับ เรามาดูหมอกนะครับ ก็ยังมีหมอกลงอยู่จางๆนะครับ หมอกลงนะครับ เห็นหลังคากระท่อมของเรานะครับ สุกอยู่ในพงหญ้านะฮะ ส่วนอีกหลังหนึ่งอยู่ไกลๆนู้นนั้นเพิ่งสร้างใหม่จะเข้ามาอยู่ประมาณเดือนพฤษภานะครับ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสวนข้างๆที่ติดกันกับกระท่อมของเรานะครับ ก็แผ้วถางเพื่อที่จะปลูกพืชในฤดูกาลต่อไปนะครับ
ส่วนอันนี้ก็คือยอดเขาบือเสือโจ้นะครับ บือเสือโจ้ยอดเขาของอำเภอกัลยา หรือว่าฟูจิกัลยานั่นเองครับ ที่เราเห็นเป็นเพียงภูเขาเล็กๆนี่คือเราขึ้นเกือบมาถึงยอดแล้วนะฮะ เหมือนที่เราขับรถขึ้นอินทนนท์นะครับ พอเราขึ้นไปบนถึงดอยอ่างกาบริเวณเรดาร์เราก็จะมองไม่เห็นว่าเขามันใหญ่ขนาดไหนนะฮะ ที่นี่ก็เหมือนกันนะฮะ เราขึ้นมาอยู่เกือบถึงยอดของมันแล้ว เราก็จะเห็นปลายแหลมนะฮะของภูเขาอยู่ประมาณนี้
บริเวณเชิงเขาซึ่งเกือบจะถึงยอดเขาอยู่แล้วเราก็จะเห็นโรงเรียนมัธยมอำเภอกัลยาณิวัฒนาอยู่ในม่านหมอกนั่นนะครับ
หนาวนะครับ มีนาเมษาถ้าขึ้นมายังอำเภอกัลยา ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับ ช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงกลางคืนนี่หนาวครับ ช่วงกลางวันก็อากาศธรรมดาสบายๆนะฮะด้านหลังของผมตอนนี้ก็คือทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นบริเวณนี้นะฮะ
โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ วันนี้ก็มาดื่มกาแฟห่างกระท่อมสักหน่อยนะครับ ดื่มกาแฟแกล้มดวงตะวันเสร็จแล้วก็
กลับไปยังกระท่อม ลึกลับของเรานะครับ